មានហើយឬនៅអយស្រីពៅប្រាប់ផងកាន់ឡោះក៏យ៉ាងបងអាយុចង់បានតែក្រមុំគ្រូគ្រិនបានជួយសននេអតនយុណាឈោកទ្រូដេក្រងាម៉ូយូក្រមុំគ្រូអាកើចាត់បាងហង วันนี้ขอให้เจ้าภาพพี่โหน่งมีความสุขมากๆนะครับในการวันเกิดนี้นะฮะ ลองอย่างบอกเรื่องที่ยาดารัวแต่กูใช่ปลาก็สู้โอ้ยแต่เราละก็จันบอง
นี่ค่ะปีนี้
มันจองโอ้ยกีตาโอ้ยจัดเตนากลางละบอง
ก็จะมาตามมาดูนะคะ
โอ้ยเราจัดทอง
รำตรุษ ประจำหมู่บ้าน
โอ้ยเนระวะกันสลา
ตาเมานะคะ
กาเลยกาต้องเตือนฟ้าบองเลย เปียบางนั้นยัย สไลสไลนะก็ตุ้งเจอ
ระวังด้วยครับรถถอยครับ
เมียนนา
เดี๋ยวประเมรถก่อนครับประเมรถก่อน
ในน้องเตรา สไลกระมงกูบองก็สู้
ระวังรถกันด้วยนะครับ
ละบังก็กันสลาก็วังหัวสู้เนียงสไล บางคือมงลาโอ้ยกับสุดแต่ตุ้มทำไม
เป็นการละเล่นประจำหมู่บ้านนะคะ
บองจองแต่อังใหญ่ ทำไมสไลมีครูหรือเน
สืบสานวัฒนธรรม
มีนเฮยหรือเนโอ้ยสไลปรูปราพอง
ต่อกันมานะคะ
หักน้อง
ตั้งแต่
ยังมอง
รุ่นปู่ย่าตายายนะคะ
จองบางแต่กระมง ครู
เดี๋ยวแป๊บนึงครับยังเหลือ อีกท่านหนึ่งนะครับ
น่าชมดู
เอาตรงนี้เลยเต้นเลย
กระหม่อมครัวเคยจัดบาง เชิญเชิญ ขอเสียงคนที่ชอบสาวครูเลยครับ
ปีนี้จะเป็นการ
แต่อาจจะ
รำตรุษนะคะ รำตรุษบ้านตะเมานะคะ
จ้ะไอ้นาเปรียกตัวน้อยหน้าตัวนี้ หรอ
เปรียดาตัวน้อยมุนเฮ้ย
จ้ะตัวบัตรเปรียกตัวนี้ จ้าแบบจันอ้อแบบจันอ้อลงข้างแน่จ้า
เป็นการละเล่นประจำ หมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นการรำตรดนะคะ ของหมู่บ้านตะเมานะคะ จะมีการจัดทุกปีนะคะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ
รอพระแป๊บหนึ่งครับพระเดินไปก่อนแล้วนู่น
<laughs>
รอสักครู่พระกำลังมา
เป็นการละเล่นสืบต่อๆกันมานะคะ นี่เอง <laughs> อันนี้สายเดียวเลย <laughs> คนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มคนสาวนะคะ แล้วก็เด็กๆ จะมารวมตัวกัน เล่นสงกรานต์นะคะ อันนี้เป็นการเล่นสงกรานต์ รำตรุษ รำตรดนะคะ ของหมู่บ้านตาเมานะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ
รถถอยรถถอยนะครับระวังกันด้วย
จากนี้ก็จะเคลื่อนไปนะคะ แล้วก็จะมี หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านนะคะตั้งรับ
เดี๋ยวขอประเมรถนิดนึง
รอการเล่นตรดนะคะ คลิปนี้จะถ่ายให้ดู แบบยาวๆเลยนะคะ จะมีการจอด
เดินทางหน้าเลยนะครับ
เล่น
ข้างหน้ารถแห่เลยครับ
มีการรับ มีการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ แล้วก็มีการส่งน้ำพระด้วย จะทำกันเป็นประจำนะคะทุกปี เป็นประเพณีสืบสานกันต่อๆกันมานะคะ
เลิกกินโค้กแล้ว กินน้ำส้ม
แต่ละบ้านจะมีจุดนะคะ รับบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ มีถังน้ำหวาน มีเครื่องดื่มนะคะ แต่ละบ้านจะมีการตั้งรับแบบนี้นะคะ จะมีการเล่นสนุกกันทุกปีนะคะ พอจบจากนี้ก็จะเคลื่อนไปอีกบ้านหนึ่งนะคะ แต่ละจุดจะมีการต้อนรับนะคะ แล้วก็จะมีน้ำให้เล่นสาดกันแบบนี้นะคะ จะเล่นกันทุกๆปีนะคะ